สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐีวันนี้ผมจะมาสุ่มการ์ดนะทุกคน อ่าก่อนที่เราจะสุ่มเดี๋ยวเราผมขอเนื้อไปเปลี่ยนภาษาก่อนนะเพราะว่าหลายคนบอกว่า อะไรอะเปลี่ยนภาษามันสามารถทำให้แบบนี่แบบสุ่มได้ดีขึ้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะ
มาทุกคนได้แล้วเราก็ได้ไปเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดแล้วนะทุกคนมาดูกันเลยว่ามันจะเป็นอย่างที่เขาว่าไหมคือเรามีอยู่สองหมื่นหกพันเพชรนะมาดูกันว่าจะได้อะไรไหม โอ้โห โอ้โห หนึ่งพันแรก อือหือ อีกทีสิ ไม่นะ มั่วละทุกคน โอเคกว่าจะมาได้มาหนึ่งใบนะ ขนนก เอ๊ะ หรือว่าเราต้องเปลี่ยนทุกคน คิดว่าต้องเอาไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มันตัวซวยเดี๋ยวเอาตัวที่แบบเฮงๆในการสุ่มนะ ตัวไหนที่เราได้มาแบบฟุกๆอ่ะ เออไอ้ตัวนี้ไอ้ไนกี้ ไนกี้สุ่มให้หน่อยลูก ไนกี้บอกเดี๋ยวเดี๋ยวฉันสุ่มให้จ้า เอามาหนึ่งใบนะ คิดว่าน่าจะหายากพอๆกันแหละสองคนเนี่ย โอ้โหทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ย สองหมื่นหกนะเนี่ย ต้องเปลี่ยนไปเป็นภาษาไทยละทุกคน มาดูว่าการเปลี่ยนภาษามันจะมีผลหรือเปล่า กุญแจนี่ผมลาบแล้วนะไม่ซื้อละใครจะซื้อก็ซื้อ โอ้โห เหลือหนึ่งหมื่นเองเหรอ เวลามันกดแล้วมันหยุดไม่ได้ทุกคน กดไปให้หมด ผมคิดว่าพระจันทร์น่าจะหาง่ายกว่านะ ขนนกออกยากชิบหาย หมดตูดเดี๋ยวก็ดูหน่อยสิ อ่าแสดงว่าขนนกต้องหาห้าใบถ้าจำไม่ผิด เอ๊ะขนนกกูได้ใบเดียวเหรอเนี่ย เมื่อกี้เหมือนจะได้หลายรอบไม่ใช่หรือ เอ๊ะมันคืออะไร มันเป็นบั๊กหรือเปล่าทุกคน ผมอัดคลิปไว้นะเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้นี่ประจานเลยนะเนี่ย จะด่ามาให้ผุดไม่ให้เกิดเลยบอกเลย เมื่อกี้เหมือนจะได้นะ อ๋ออาจจะเป็นเพราะการ์ดเต็มหรือเปล่าเดี๋ยวก่อน การ์ดเต็มทุกคนการ์ดเต็ม พอมันเต็มมันก็เลยสะสมมาอยู่ตรงนี้แทนนี้หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าเดาไม่ผิดเออ พอมันรับเต็มมันก็เลยสะสมอยู่ในนี้แทนนี้หรือเปล่า ตรงนี้สิเออ มันก็ยังเต็มอยู่ดีขายก่อน ขายการ์ดกากๆออกไปให้หมด เออไอ้พวกนี้คือยังไม่ได้แลกอะไรเลยทุกคน สรุปเป็นยังไงล่ะตุยก่อน ขายแม่งให้หมดเลย หมดโอกาสแล้วพวกมึงอะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้กี่ใบนะทุกคน น่าจะพอรับอยู่มั้ง ขนนกน่าจะเก็บห้าใบเออ แล้วก็ไอ้พระจันทร์อ่ะสิบใบ เมื่อไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกลนะ ก็คือ ง่ายๆ ถ้าเพชรไม่ได้เราก็ต้องเติม อย่าได้หาทำตามนะทุกคน ไม่มีจะแดกข้าวอยู่แล้วทุกวันนี้ เติมแล้วเติมอีก เติมแล้วเติมอีก เติมแล้วเติมอีกเนี่ย มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่ แป๊บนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกัน สรุปอันนี้ห้าใบ แล้วเราจะต้องหา A บวกอ่ะสิบใบ ชิมิ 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 อืม ใช่แล้ว หาพระจันทร์ A บวกสี่ใบ เออสิบใบ แล้วก็หา A ขนนกห้าใบ ตอนนี้เราขาดขนนกอีกหนึ่งใบ พระจันทร์มันจะขาดอีกหลายใบอยู่นะ หาเพชรก่อนนะ โอเค สรุปง่ายๆ สองหมื่นหก คือปิดมาแค่นี้ทุกคน เราจะต้องไปเก็บเพชรกับไนกี้ต่อนะ ตามล่าเพชรเลยนะทุกคน เจอหุ่นนะ ดีหน่อยที่เจอหุ่น จำได้ไหมในวันที่รักของเราหอมหวาน ยกอีกไหมล่ะพี่ โอ้โหใจคอ กลัวอะไรขนาดนั้นจ๊ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ป่าดาบต้องออกเท่านั้น หก ไม่หนึ่งกับจับวาง หลุมดำไม่ออกเลยหรือ ออกไปเสวย ทีนี้แหละเธอเอ๋ย ออกไปเสวย อืม ถ้าโดนเอฟเฟกต์แสงจันทร์ก็ อืมโดนไปแล้ว จะเหลือเหรอ ตุยเลย เอา แพ้ทุกคนลืมกดแพ้บอทซัมนะ แพ้กับบอทซัมแพ้ใครไม่แพ้แพ้บอทซัม เพราะมันได้เล่นคนที่สองไง เหตุผลเดียวเลย ได้มาแล้วหนึ่งร้อยเพชร มีอะไรแถมมาอีกไหม อ่าสำหรับแพ็คสติกเกอร์ก็สามารถนำมาแลกกันได้นะทุกคน ตอนนี้หนึ่งหนึ่งเพชรก็เอหนึ่งใบก็ยังแลกไม่ได้นะ ต้องมีสองใบซ้ำกันเราถึงจะเอามาแลกกันได้ แค่นี้เองหรือ สำหรับแพ็กการ์ดในตำนานเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้อีกทีนะ สองใบเลยหรือ แสงแห่งอีโว เดี๋ยวเก็บเพชรแป๊บหนึ่งเออได้ห้าร้อยมาแล้วเหรอนี่ มาสุ่มได้อีกหนึ่งครั้งนะทุกคนเออสองครั้งสิ โอเค ถือว่าได้พระจันทร์มาอีกหนึ่งใบ ตอนนี้ก็ได้พระจันทร์มา ตอนนี้ก็เหลือ พระจันทร์อีกกี่ใบวะ เหลือพระจันทร์อีกสี่ใบแล้วก็ขนนกหนึ่งใบนะทุกคน อันนี้มันได้มายังไงทีเดียวเนี้ย ได้พี่ครูมายังไงหรือ อืม ก็ประมาณนี้แหละทุกคน อันนี้คืออะไร รับอะไรอีกหรือ ลูกเต๋า อ๋อ ในนี้หรือเปล่าทุกคน ขอดูหน่อยสิ ไม่รู้ว่ารับพี่โคแดงมาจากไหน สามร้อยเพชรเหรอ กาก แจกสามร้อยเพชรดีกว่าเลย แต่เราก็ยังไม่มีนะผีเสื้อสมุทรน้ำนะ มันมีผีเสื้อสมุทรกี่เวอร์ชันนะก็จำไม่ได้ ผีเสื้อสมุทรเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ผีเสื้อสมุทร มันจะมีสามเวอร์ชันหรือเปล่า อ๋อ ผีเสื้อสมุทรนี่ไง ผีเสื้อสมุทรไฟน้ำ แล้วก็ผีเสื้อสมุทร สงกรานต์ เออ แต่เราไม่มีผีเสื้อสมุทรไอ ไฟนะ โหดสุดก็น่าจะเป็นไฟเลยเนาะ อนาคตไม่แน่อาจจะมีผีเสื้อสมุทรลมก็ได้ ถ้าเราเชิญครบเราก็จะได้มาอีกนะทุกคน แต่นี่คือเราเชิญจำกัดแล้วนะ อืม ง่ายๆก็คืออดทนรออีกนิดนึง อย่าเพิ่งคันไม้คันมือ แต่ พูดถึงการคันไม้คันมือเราก็ต้องมาหาแล้วทุกคน อุ๊ย สี่ร้อยเก้าสิบ คืออะไรอะ ยี่สิบครั้งคืออะไรอะ อันนี้น่าสนใจทุกคน อยากเห็นไหม มา โอเคนะทุกคน เออเรามาดูกันว่าเมื่อกี้มันจะได้อะไร ที่เราได้เปย์ไปล่าสุดนี้ อันนี้คืออะไรอะ เจ็ดร้อยเพชรมันแจกจากอะไรหรือ ลูกอมดาวเหรอ กูว่าละ แต่ก็ไม่เป็นไร เมื่อกี้เราเพิ่งเปย์ไปหมาดๆแจกอันอันนั้นคือแจกเหรอ เอ้ยอันนั้นคือการที่เราซื้อเหรอ นี่เหรอ อ๋อ มันน่าจะเป็นอันนั้นแหละทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นอันเมื่อกี้แหละ ก็คือได้มาจากเจ็ดร้อยเพชรแล้วก็ลูกอมดาวอะไรนั่นใช่ไหม เอ๊ะอันนี้ก็น่าสนใจ สูงสุดถึง ห้าพัน เพชรนะ มันบอกว่าไม่ใช่ว่าเริ่มต้นแค่ ห้าพัน เพชรนะ คือถ้าเกิดผมจะบอกว่าถ้าเกิดซื้อถ้าเกิดไอ้มันมีให้ระหว่างซื้อเพชรกับซื้อ ไอ้ซื้อแบบแพ็กการ์ดแบบเนี้ยผมแนะนำให้ซื้อเพชรมากกว่านะทุกคน เพราะว่าเนี่ยผมเคยซื้อบ่อยมากแบบเนี้ยมันมีโอกาสน้อยที่แบบจะออก A บวกอะ คือถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสได้ซื้อเพชรแล้วนะซื้อเพชรก่อน บอกแค่นี้เลย อย่าหาว่าผมไม่เตือน อ๋อ อันนี้คือแบบเล่นใช่ไหม ขายแต่หินเพชรแล้วไม่ขายลูกอมดาว เออไม่ขาย ไม่ขายเพชร เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีเนาะทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ไปสุ่มกันเลย มีเท่าไหร่ก็สุ่มนะตอนนี้ โอเค ขนนกอีกแค่ใบเดียวเอง สองครั้ง อืม มันคงไม่ให้เราง่ายๆหรอก ให้หน่อยเถอะ ขอนะ ตึ๊บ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  อืม อย่างน้อยก็ให้ A บวกมาใบหนึ่ง A บวกที่เป็นพระจันทร์อะก็ยังดีนะ ที่เหลือก็ต้องอดทนทุกคนสองหมื่นกว่าเพชร สองหมื่นแปดเกือบสามหมื่นมั้งผมว่า เพราะว่ามันรวมกับที่เราเก็บเมื่อกี้ด้วยใช่ไหม ถ้าเป็นสองหมื่น เออ น่าจะสองหมื่นหกเจ็ดแปดสองหมื่นแปด น่าจะถึงสองหมื่นแปดดูนะผมว่า ตอนนี้คือเราต้องเล่นจนแบบเล่นจนมือมืองอเพราะสองร้อยครั้งอะ เลยอีกเอ เจ็ดสิบเอ้ยไม่ใช่สิแปดสิบ แปดสิบสองครั้งกูต้องเล่นเพื่อที่จะได้หนึ่งพันเพชรทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้กับเราด้วย ว่าใครปิดกันเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคน